ไม่ใช่เป็นทางด่วนขออภัยครับเป็นทางยกระดับ ท้ายสนามบินสุวรรณภูมินะครับเป็นอุบัติเหตุรถบรรทุกพ่วง เสียหลักนะครับ พลิกตะแคงนะครับขณะนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บติดอยู่ในรถ มีผู้ได้รับบาดเจ็บติดอยู่ในรถครับเจ้าหน้าที่กำลังใช้อุปกรณ์นะครับในการ สวัสดีครับ เจ้าหน้าที่อาสาสมัครของมูลที่ร่วมกตัญญูกำลังเร่งให้การช่วยเหลือ อุบัติเหตุ ในการ ช่วยชีวิตนะครับ เป็นนาทีชีวิต ของสินค้าเป็นตู้เย็นนะครับเป็นตู้คอนเทนเนอร์ที่เป็นแบบตู้แช่ พลิกหลุดออกจากตัวรถด้วยนะครับตอนนี้ เส้นทางการ คราบน้ำมันเครื่อง หกหล่นเป็นจำนวนมาก นี่ข่าวดีนะครับผู้ได้รับบาดเจ็บนั้น ได้รับการช่วยเหลือนะครับชีวิตออกมาได้แล้วนะครับ ลงถนนมอเตอร์เวย์นะครับ ยกระดับ ด้านขวา มีแท่ง barrier ที่ถูกชน นะครับลักษณะแท่ง barrier ถูกชนแล้วก็ตู้คอนเทนเนอร์ ที่เป็น ตู้แช่ ใช้เวลาอีกนานพอสมควรนะครับในการเคลื่อนย้าย เอารถ เทรลเลอร์ขนาดใหญ่ที่ เนื่องจาก ตู้ พ่วงการช่วยเหลือ นะครับเจ้าหน้าที่อาสาสมัครชุดพยาบาลของร่วมกตัญญูนะครับ กำลังให้การช่วยเหลือ ปฐมพยาบาลผู้ได้รับบาดเจ็บอยู่ ผู้ได้รับบาดเจ็บก็ได้รับการช่วยเหลือนะครับ นำขึ้นรถพยาบาลแล้วนะครับ ให้ทุกคนได้ดูพร้อมๆกันนะครับจุดเกิดเหตุเป็นถนนยกระดับท้ายสนามบินสุวรรณภูมิเป็นเส้นทางเบี่ยงซ้ายนะครับถ้าตรงไปไปร่มเกล้าแล้วก็เบี่ยงซ้ายก่อนจะลงถนนมอเตอร์เวย์ทิศทางขาเข้ามุ่งหน้ากรุงเทพมหานคร นะครับเราจะเห็นมีร่องรอยการชน ที่บริเวณขอบทาง ขอบทางด้านขวานะครับนี่ครับมีร่องรอยไม่รู้ใหม่หรือเก่านะ อันนี้ไม่รู้ใหม่หรือเก่าแต่ว่า จะมีเห็นร่องรอยแบบนี้อยู่เยอะมาก นี่เป็นสัญญาณบอกถึง การเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งกับผู้ใช้รถใช้ถนน นะครับอันนี้เดี๋ยวต้องให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบนะครับเพราะว่าเราจะเห็นว่าร่องรอยของการ เกิดเหตุ ลักษณะของ สิ่งที่ รอยล้อรถครูดไปกับพื้นผิวถนนแล้วก็ตู้คอนเทนเนอร์ที่พลิกตะแคง นะครับแล้วก็หลุดไปบนถนนเนี่ย ครูดไปบนถนนเป็นระยะทางยาว นั่นเป็นสัญญาณบอกถึงความเร็วที่ผู้ขับขี่ใช้มานะครับ แล้วก็มันจะมีแรงส่งของ น้ำหนักรถและก็ความเร็วองค์ประกอบของความเร็วของผู้ขับขี่ นะครับภาพที่เห็นขณะนี้ก็คือมี แท่ง barrier ขอบทาง ด้านขวามีป้ายสัญญาณโซลาร์เซลล์ต่างๆไฟ LED นะครับ ที่ตู้คอนเทนเนอร์ หลุดเป็นลักษณะตู้แช่ด้วยนะครับเป็นตู้เย็นด้วย นะครับ หางพ่วงหมายเลข 70-7 ขออภัยนะครับ หางพ่วงหมายเลข 70-0748 นะครับ 70-0748 กรุงเทพไม่ใช่ไหมครับสมุทรสงครามนะขออภัยครับเป็นสมุทรสงคราม แล้วก็ตอนนี้ ยังคงต้องใช้เวลาอีกนานนะครับ หัวลากเนี่ย 65-5867 กรุงเทพมหานครหางพ่วงเป็นสมุทรสงครามนะครับตอนนี้ร้อยเวรของสน.ลาดกระบังมาถึงแล้ว คงต้องประสานรถยกขนาดใหญ่นะครับต้องประสานรถยกขนาดใหญ่เพราะว่าในเส้นทางเนี่ยจะเห็นได้ชัดนะครับว่ามี รถ หัวลากหางพ่วงแล้วก็ตู้แช่ซึ่งเป็นลักษณะของตู้คอนเทนเนอร์ที่เป็นตู้แช่นะครับตู้เย็น หลุด นะครับต้องใช้รถเครนรถยก มาทำการยก ตั้งรถนะตอนนี้จะเห็นว่าตู้แช่นั้นหลุดสลักหลุดแล้วนะครับ สลัดหลุดออกสลัก พูดยาก สลักหลุดออกจากหางพ่วงนะครับตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยหลุดเป็นอิสระ ลงกระแทกเข้าพื้นผิวถนน เรียบร้อยแล้วนะครับ ร้อยเวรนะร้อยตำรวจเอกหญิงอรุณรัตน์ นะครับแล้วก็จะเห็นว่าเนี่ย ก็ ตัดโค้ง